กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็มีโอกาสเดินทางติดตามกับแม่จ้ำเนาะครับแม่จ้ำเพิ่นจะพาพอเที่ยงเดินทางไปขอโชคขอลาภกับ ปูล้านตมครับ ปูล้านตมพอเที่ยงก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกครับ แต่ว่าพอดีจะมีแม่จ้ำพาไปขอ ไปขอเอานะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เลยจะถือโอกาสนี้เดินทางติดตามกับแม่จ้ำเพื่อว่าไปเอาตัวเลขเด่นมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันครับว่ามื้อนี้ค่ำคืนนี้แม่จำพาพระเที่ยงไปขอน้ำปูล้านตมจะได้ตัวใดได้เด็ดไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องกะถาเบิ่งพร้อมกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทั้ง เป็นศาลหรือเป็นอีหยังแหละพระเที่ยงก็บอกว่าถือพ่อพระเที่ยงยังไม่ได้เคยเห็นจักเทื่อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอยู่สถานที่ที่ปูล้านตมครับผมเนาะ เป็นวัดเก่าครับท่านผู้ชม
เป็นวัดล่างนะครับ เป็นวัดเก่าเป็นวัดเป็นวัดล่าง
ถึงว่า ชาวบ้านมาขอโชคขอลาภจึงว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภตรงนี้ก็พอเที่ยงก็สงสัยอยู่
นี่นะ นี่นะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอันเดียวอันนี่นะเรื่องหนึ่งนะนี่นะ
ว่าเออ มันต้องเป็นบริเวณวัดเก่าจังซี่ล่ะครับที่เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะเพิ่นจะมี
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เพิ่นสถิตอยู่ตรงจุดนี้เพิ่นคอยให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านหรือว่านักแสวงโชค ที่เดินทางไปมามาขอโชคขอลาภเพิ่นก็จะแบ่งปันให้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขที่นักแสวงโชคเพิ่นเดินทางมา เพิ่นเดินทางมาก็ปรากฏว่ามาจุดธูปเสี่ยงทายไว้ครับ เทียนก็ยังบ่ได้ดับอยู่ครับท่านผู้ชมเทียนก็ยังบ่ได้ดับอยู่เนาะนี่ก็เป็นตัวเป็นเทียนที่นักแสวงโชคเพิ่น เดินทางมาก่อนหนาวกลุ่มพอเที่ยงมาเนาะครับผม เทียนก็ยังยังมียังเห็นอยู่ครับ กะบ่แน่ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่เพิ่นจุดไว้ขอไว้ก็อาจจะเป็นโชคเป็นลาภของท่านผู้ชมแฟนช่องก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า ยังเห็นให้เห็นยังเหลือให้เห็นนะนะครับท่านผู้ชมเนาะตามจริงไปสถานที่อื่นต่างๆนี่จะบ่ค่อยเห็นได้ครับธูปเสียงทาย เพิ่นอาจจะเคลียร์ถิ่มจังซี่นะแบบว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นอาจจะบ่ให้คนอื่นเห็นจังซี่ครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาตรงจุดนี้ก็มาเห็นกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะเป็นสองศูนย์หก สองศูนย์หก ก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกะ แค่ติดตามมาให้แค่เป็นแนวทางครับผม
ต้องมันเห็นบ่ตัวนี้
บ่เห็นคือเก่า
โอ้แต่ก่อนเป็นเป็นวัด
เป็นวัดร้าง
ครับเป็นวัดบ่มีครูบามาอยู่ก็เป็นวัดร้างเนาะป่าเนาะ ก็พอดีก็มีจอมปลวกมีหยังขึ้นมาก็เป็นสิ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่ล่ะครับผมเป็นที่เพิ่นมาอยู่ บอกง่ายๆเนาะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ล่ะถึงว่ามีชาวบ้านเพิ่นมาขอโชคขอลาภ ก็ได้กันไปอยู่เรื่อยๆครับตามจริงพอเที่ยงก็พอได้ยินข่าวอยู่ครับ พอได้ยินข่าวอยู่ช่วงนึงเนาะ ช่วงนั้นก็ฮือฮากันครับ
เป็นวัดร้างค่ะท่านผู้ชม เป็นวัดร้าง
แต่ว่าก็จะได้ยินมาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่พอเที่ยงก็อาจจะบ่ได้ติดตามข่าวเนาะพอดีมา
มาก
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งนี้ก็พอดีช่องเฮงรุ่งเรืองก็ได้มีโอกาสเชิญชวนพ่อเทือง มาขอโชคขอลาภกับ
เป็นเด็กดีเด็กเด็กตัวใด
ปู่ล้านตม
เบิ่งนะคะเนาะ
ประมาณนี้แหละครับเนาะเจนปู่ล้านตมจังซี่ก็ได้เพราะว่าจะคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับท่านผู้ชมที่เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ ไปให้ฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมไผมากกะคอยจัดครับผมคัดกันเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเด้อครับ สองศูนย์หกแต่ว่าที่เห็นอยู่ต้นไม้น่ะเป็น สามเจ็ดห้า แล้วก็ แปดหนึ่งห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
คือบ่เขียนเลย ก็จะเขียนเลย
มีผู้เขียนเหรอ
บ่ มันมีคนเขียนดอก เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่เอากระดาษเอาหยังมาเด้
บ่มีผู้เขียนบ่มีผู้นำให้ครับ
โอ้แสดงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภหลายเทื่อดีๆนี่เนาะ
นี่เอาเดี๋ยวไว้เนาะมางอนนี่แฮงหลาย
ก็เบิ่งที่ล่ะครับเบิ่งตู้เสื้อผ้าเบิ่งมีฮอดโต๊ะ โต๊ะนั่งมี
สองที่เป็น
ศาลพระภูมิเจ้าที่ครับผม
มุกข่อยมาก่อนเขาเจ้ามาร่ำบวงสรวงพุ่น
แม่นบ่แม่นบ่ป้า
อืม
อืม
ผู้ใดเห็นเป็นจังไดก็
เจ้ามาก่อนมาร่ำขึ้น พระเจ้าได้หลาย
อยู่นี่บ่ครับ
อยู่นี่ละ
โอ
อีนึง้ก็ก็ได้หกล้านอีนึงก็ไอ
โอ้เพิ่นได้ได้รางวัลที่หนึ่งหกล้านเพิ่นอยู่นี่
เจ้าได้ได้เด้อ
ครับท่านผู้ชม เออ
สามสิบล้านก็ได้เด้อ
สามสิบล้านก็มี
สองสามหานั่นบ่
อืม
ในบ้านเขา
โอ้สองสามห้าบ่ครับเพิ่นได้สามสิบล้าน
อืม
โอ้ก็ถือว่า
นี่ บ้านหน้าบักเขียน
ก็ถือว่าบ่แม่น บ่แม่น ธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภบ่ว่าจะเป็นโชคสองโตสามโตถึงรางวัลที่หนึ่ง
คนบ่ค่ะ
หกล้านสามสิบล้านจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่า กลุ่มพอเที่ยงได้ฮู้จักข่าวก็เลยเดินทางมาช่วงกลางคืนครับผม
หาเจ็ด
ถ้าเป็นกลางวันนี่ก็น่าจะมีคนหลากหลายอยู่ครับพอเที่ยงคิดว่าเนาะเพราะว่าเบิ่งตามที่นี่ครับเบิ่งเอาโลด
แม่บัวสีเห็นหาเจ็ดเลยเด้อครับท่านผู้ชม
จะ มีคนมาถวายครับผมจะเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่เนาะสองหลังก็เป็นโต๊ะ
หางทูบครับ
โต๊ะ คล้ายๆโต๊ะมาโยกนะครับท่านผู้ชมเป็นไม้เนาะ
แม่บัว
ก็จะมีคนซื้อมาถวายครับผมเนาะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าครับท่านผู้ชม
อยู่ร้านตรงอยู่ร้าน
ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ
ตู้เสื้อผ้า
เฮ็ดอะไร
ก็มีชุด
หาเจ็ด
เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตานีสินะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นซื้อมานำมาถวาย ให้เป็นพระภูมิเจ้าที่อยังจุดนี้ครับเต็มตู้เลยครับท่านผู้ชม
ห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชมแม่บัวเห็น
พอเห็นก็เห็นหาเจ็ดคือกัน
พ่อเฮงก็เห็นค่ะท่านผู้ชม
ไม่บัวซี่จะเชื่อนะครับผู้กลมง่าย
ตัวใหญ่เนาะ เจ๊เด็กหานี่
เลขหานะครับ
เจ๊
เจ็ด
นี่นะครับท่านผู้ชมตรงจุดนี้ที่แม่บัวมันเป็นเป็นหาเจ็ดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงเอาการทูบ ชี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ
ตัวนั้นอยู่หลังศาลเขียนไว้ในว่า
ถ้าพอเที่ยงเบิ่งจังหนึ่งคล้ายๆเป็นก็จังเลขสาม
สี่ห้าหนึ่ง
นั่นเลยเขียนน่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ตรงจุดนี้ครับ
เราเขียนอะไร
กำกับไว้
เล่าน่ะนะมาเบิ่งของข่อยก่อน
จะเป็นหาเจ็ดตรงตรงจุดนี้ครับผม
แสดงว่าคนบ่เข้าเลย
แต่ว่าพอเที่ยงก็จะบ่ขอโต้แย้งจากแม่บัวเนาะครับเพิ่นว่าห้าเจ็ดก็เป็นห้าเจ็ดตามที่เพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชม ทางบ้านเห็นแตกต่างกันก็อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์
เห็นอยู่แล้วนี่นะ
มาใต้คลิปบอกท่านผู้ชมท่านอื่นแน่เพื่อว่าให้มีโชคมีดวงนำกันเนาะครับเนาะ พอเที่ยงเดินทางมาไกลๆก็อยากให้พี่อยากให้น้อง ได้โชคได้ลาภกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ
แต่ว่าผมสนใจเห็นอยู่ที่ดินพุ่นล่ะ
เห็นบ่ครับตรงนี้มันคล้ายๆ
เห็นอยู่ที่ดินคณะแอดมินขอหยุดก่อนนะครับ
คล้ายๆเห็นหัวขึ้นมาตรงนี้ไหม ครับท่านผู้ชมนี่
นะครับผมตัวเลข
นี่เลขห้านี่แม่นอยู่ครับนี่
สรุปตัวเลขที่เชียงได้
แล้วทีนี้คล้ายๆก็ยังเด็ก
สมมติว่าลูกหลานมาขอโชคลาภนะครับพี่น้อง
ขึ้นมานี่มาจังสี่ มาจังสี่ก็มี คันตัดนี่มันก็แม่นอยู่ครับนี่
อ่าจุดที่ที่เห็นนะครับ
เอาให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ที่เป็นเห็นจุดแรกนะครับที่ทำที่
ใส่ดุลพินิจพิจารณาเองเนาะครับเนาะ
ที่
พอเที่ยงก็เดินทางจากอุบลมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาเพื่อสามใจ
หนึ่งกับสี่หกนะครับเออจุดแรกที่เป็นเห็นที่เพิ่นบ่ปากนะครับเห็นด้วยแต่ต้นไม้
อ่าก็มาต่ออยู่ อำเภอหยังก็แม่นี่
ที่เขาซ่อมกันรอบแรกนะครับ
อันนี้อำเภอ
ที่เขาซ่อมกัน
ซัด
สหัส
ที่แรก
โออำเภอสหัสขันธ์ครับผม
ขันธ์จ้ะ
เป็นตามที่ชาวบ้านเพิ่น
น้องแคปหน้าจอเอาได้นะครับเด้อแล้วก็จดไว้นะครับ
เว้ากันเล่าขานกันมาเนาะครับเป็นปูล้านตมครับผม
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบ
ปูล้านตมเนาะ
เบิ่ง กับ
พอเที่ยงจะถือว่าเป็นปูเพราะว่าเพิ่นเป็นพระภูมิเจ้าที่
สำนักอื่นหรือว่า สถานที่อื่น
ถ้าเป็นในลักษณะนี้จะเป็นพระภูมิเจ้าที่ครับที่เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
ว่าตัวเลขที่กันบ่
เพิ่นจะเฮ็ดให้เห็นครับผม
แคปหน้าจอไว้จดไว้นะครับ
ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาเองครับผมเนาะ
ส่วนตัวเลขว่ามันตั้งคนตั้งเห็นนะครับ
ตรงนี้ยายบัวว่าเห็นเป็นห้าเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชมห้าเจ็ด
ประมาณนี้นะครับ ถึงสี่หนึ่ง
เบิ่งทางนี้ตัวนี้แห่งเป็นเลขห้าคักเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งแปด
ครับ แม่นอยู่แม่
หนึ่งศูนย์
เด้ประมาณเจ้าว่าเห็น
แม่นครับ
แม่กระจำเห็นเจ็ด
เห็นอยู่ครับ
เด้
หนึ่งกับสี่หก
สี่
<laughs> เห็นอยู่
อยู่ดิน
แกล้งคักเธอเด้น่ะ
ครับแม่น
หาขอให้พี่น้องเฮงมีรวย
เอา เนาะครับกะ
จะขอให้ถูกหวยนะกันทุกคน
มาติดตามให้เป็น
ให้
นะครับเด้
ที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แกล้งแกล้งเด้อหญ่าเอ้ยให้
ที่ สิบเจ็ด
เนาะ
แกล้งแกล้งอีกกันน่ะ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเพิ่นเห็นตัว
ครับ
เนาะ
ใหญ่ๆชัดๆเด้อปู่ย่าตายายพระภูมิเจ้าที่อยู่ตรงนี้ก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ตรงจุดแห่งนี้
โชคมันมาครับ
มื้อนี้ลูกหลานมากก็มาขอโชคขอลาภเพื่อว่าไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องทั้งบ้าน
มาขอโชคขอลาภน่ะ
ที่เพิ่นได้มีบ่มีโอกาสเดินทางมาหาปู่หาย่าอยู่ตรงจุดนี้
แยกแยก
ก็ขอให้เพิ่นเห็นเป็นตัวใหญ่ๆเหมือนเกิงเด้อสาธุตัวของมันจะออกของงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับผมเนาะ
อ๋อเขียน
ถือว่าเป็นที่น่าเลื่อมใสครับผม
โทรศัพท์ตรงยังไงล่ะไฟก็บ่มี
เพราะว่าตามที่พอเที่ยง เบิ่งอยู่นี่ครับเพราะว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า เป็นโต๊ะนั่งแบบเป็นไม้แบบดีเลยครับท่านผู้ชมเป็นโต๊ะไม้โยกเป็นศาลพระภูมิสองหลังจังซี่ครับก็ รู้สึกว่ามีคนนำมาถวายถ้าว่าบ่มีโชคมีลาภ พอเที่ยงมั่นใจบ่มีไผเอามาถวายแน่นอนครับท่านผู้ชมเพิ่นต้องได้โชคได้ลาภอย่างที่พ่อเฮงหรือว่าคุณแม่เพิ่นบอกเนาะคุณแม่เขาจำเพิ่นบอกว่าอยู่นี่ได้ทั้งรางวัลที่หนึ่งหกล้านได้ทั้งรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านครับผมสองตัวสามตัวก็ได้กันหลายครับผม งวดนี้ก็บ่แน่ครับอาจจะเป็นท่านผู้ชมแฟนช่องจากช่องสตาร์ channel อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะก็ลองมาพิจารณาเองครับผมเนาะตัวเลขก็จะมีอยู่ตรงที่ต้นไม้นั่นที่ช่องบ่าวแอมเพิ่นเห็นก็คือ สามเจ็ดห้า อายุโพ่นใหญ่ๆจอมปลวกใหญ่ๆนั่นที่แม่บัวเห็นก็เป็นแปดหนึ่งห้าแล้วก็มาเห็นตรงนี้ครับอีกก็คือเจ็ดห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเจ็ดห้าแต่ว่ามีชาวบ้านหรือว่านักแสวงโชคเพิ่นเดินทางมาไหว้ก่อนหน้าพอเที่ยงมา เทียนเพิ่นยังพอได้ดับอยู่ครับเพิ่นจุดธูปเสียงทายก็เป็นสองศูนย์หก สองศูนย์หกก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองมากตัวใดชุดใดกะพิจารณาเองท่านผู้ชมเห็นตรงใดกะลองไปพิจารณาเองเนาะครับเนาะ
จับเอา นั่น สวินมาเบิ่งอันนี้
ก็ให้ซ่องให้เบิ่งไปน้ำกันนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมให้ซ่องให้เบิ่งไปน้ำกันทุกหม่องทุกบอนครับ
ตัวไหนล่ะ
แต่ละหม่องแต่ละบอนท่านผู้ชมอาจจะเห็น
นี่มันเลขหาตัวไหนมันใหญ่มันตัวเห็นบ่ยังเห็นเห็น
ตัวเห็นเหมือนเกิ้งก็ได้เนาะครับเนาะตัวเลขของมันจะออกของ เลขถ่ายรางวัลที่หนึ่ง
เห็นเจ็ดสิบเอ็ดก็มี
ของงวดประจำวันที่สิบเจ็ด
นั่น
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็เป็นไปได้ครับผมเนาะ
ตัวเลขหาอืม
ครับแมนอยู่แมนอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ห้าบอก ห้าหนึ่งบอก เนี่ย
ครับแมนอยู่
อืม
แมนดี
อืม
เห็นชัดเจนอยู่ในกล่องก็เห็นครับหัวจะเอียงไปทางนี้
อืม เออหัวไปฝุ่น
ครับ ก็ถึงว่าเพื่อนเห็นอยู่นี่ห้าเจ็ดนั่นแหละครับ
อืม
นี่จะเป็นห้าห้าเจ็ดท่านผู้ชม <laughs> เอาผมเที่ยงก็บอกไปซื่อๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแม่จำเพิ่นจะเห็นตรงนี้ครับ
อืม อืมแม่นนั่นแหละ
แม่จำเพิ่นพามาขอจะเห็นตรงนี้เป็นเลขห้าก็แม่นอยู่ครับหัวเอียงไปทางนี้
อืม ตัวรูปตรงนี้บ่ อืมรูปหัน
นี่แม่บัวจะเห็นตรงนี้เป็นเลขห้า
อืม
นี่ครับแต่ว่าตรงนี้จะบ่ค่อยเห็นหัวแต่ว่าเห็นเห็นพอล่างๆเป็นเลขห้า
ตัวนี้เห็นชัดเจนเนาะ
ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดตัวนี้เห็นชัดเจนครับ
อืม
เห็นอยู่ดิน
ก็ลองพิจารณาเองนะครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงเห็นอย่างไรพอเที่ยงก็บอกสู่ฟังอย่างสั่นท่านผู้ชมเห็นแตกต่างกะลองเอาพิจารณาเองคือบ่เที่ยงว่านะครับผม ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่อง
เลขปูล่างตรง
สตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงมีโชคมีลาภ
จุดแรก
ถูกหวยรวยเบอร์เฮงรวยโชคดีตลอดปีตลอดไปกันสุขสุขคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบาแอมกาสรุปเลขปูล่างตรงเนาะครับเนาะ จุดแรกที่แม่ประจำเป็นเห็นอยู่ดินนะครับเด้อ เป็นจับเห็นอยู่ดินครับเป็นเจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดหนึ่งกับสี่หกครับ เจ็ดหนึ่งสี่หกเนาะครับเนาะ ไปเลขเบาแอมนี่เห็นอยู่ต้นไม้เนาะครับเนาะ